เด่นมาแต่ไกล เผยภาพโฟกัส จิระกุล เดินแจกริบบิ้นขาวให้ผู้ชุมนุม เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม หกสาม กลุ่มผู้ชุมนุมได้นัดรวมตัวกันที่บริเวณแยกสามย่าน เพื่อเดินขบวนไปยังสถานทูตเยอรมันประจำประเทศไทย ตามประกาศของแกนนำในเพจเยาวชนปลดแอก ซึ่งการชุมนุมครั้งนี้ก็มีเหล่าผู้ชุมนุมเข้ามาร่วมขบวนด้วยเป็นจำนวนมาก และท่ามกลางการชุมนุมเพื่อเรียกร้องการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นี้ ล่าสุดสาวโฟกัส จิระกุล นักแสดงชื่อดังที่เป็นขวัญใจหลายคนจากภาพยนตร์เรื่องแฟนฉัน ก็ปรากฏตัวท่ามกลางม็อบเยาวชน จนสร้างสีสันให้กำลังใจแก่ผู้มาร่วมชุมนุมได้เป็นอย่างมาก โดยงานนี้สาวโฟกัสก็ได้เข้ามาแจกริบบิ้นสีขาวให้แก่ผู้ชุมนุมที่แยกสามย่าน ก่อนที่จะเดินขบวนไปยังสถานทูตเยอรมันประจำประเทศไทยต่อไป ซึ่งก่อนหน้านั้นสาวโฟกัสก็เคยออกมาแสดงความคิดเห็นทางด้านการเมืองแล้ว ก่อนที่เจ้าตัวจะออกมาร่วมชุมนุมในครั้งนี้ด้วย โดยเรื่องราวนี้ถูกเผยแพร่โดยผู้ใช้เฟซบุ๊กดำทมิฬถิ่นกาขาว ซึ่งเป็นผู้โพสต์ภาพของสาวโฟกัส จิระกุล ที่เข้ามาร่วมม็อบ พร้อมนำริบบิ้นขาวมาแจก ก่อนที่จะเคลื่อนขบวนไปยังสถานทูตเยอรมันประจำประเทศไทย ที่เสนอข่าวไปแล้วเบื้องต้น